ก็ถ่ายเป็นงวด บายบายดู
ฮัลโหลฮัลโหล
บายกล้องแน่
ฮัลโหลฮัลโหลหมู บ๊ายบายหมูฮัลโหลฮัลโหล
บ้ามากินก็มันสิอืดก่อน
อ่ะ Happy birthday to you to you Happy birthday to you to you
สักสองสามคำ
ถ่ายมา
Happy birthday to you to you อ่ะ Happy birthday Happy birthday ดิ
โทรศัพท์อยู่ในบ้านเนาะ
อื้ออื้อสิหมูอ้วน
เบิ่งโทรศัพท์เนี่ย
หมู
นะ
เออ Happy birthday to you
เออ เออร้องเพลงของเขา
มันร้องเพลงอีหมูมันร้องเพลงพี่น้อง
หมายตอนเดียวก็มากินอะไรเลย มากินได้นะบ่
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มากินข้าวเอิญยังห่อเมียง นี่ กุ้งสดตำบักหุ่งกุ้งสดเนี่ย
โอเว่น
กุ้งสด มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
อืม
เข้าของ
เอาสิฮะนี่เอามากินอีหยังล่ะโม่ นี่ดิกินไม้แข้งมาได้มา
มามาเฮ้ย มิ้ว
กินเลยกินเลยกินเลย
อัดซีมาแล้ว
อืม
โบอีดักโบ
อืมอืมอืม
ลูกหลานยัวยัวอยู่เนาะ ลูกหลานหลาย
เอ็ม
ลูกหลานเยอะแยะเลย ไอ้นางเอ้ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บดี
ล้างมือก่อน
มามิ่ง มิ่งกินส้มตำกันเนี่ย กุ้งสด
ไม่ออกนะ
ไม่ออกไปล้างมือมากิน นั่งกินฝั่งโน้น
แมวหอยไปให้น้องเนี่ย
หืม
หอยไปกับอ้วน
หืม
อืม
เอ็มมาเอ็มมาโนโน
อืม เดี๋ยว
เอ็มมาไหน
งับไป อ่ะกินน้ำเนี่ย เอาเลย โอ้ลูกหลานกันยัวยัวอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูฮะ มาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อ ทุกคน
นี่หอยแครง
กับยายนาง
หอยแครงหัวกุ้ง
กินแสบๆกว่าน้ำมือเนี่ยแท้ ฮะ
เอาไปเอาจานมาว่างหอยไปลูก
โอ้ย
นี่เด้มาให้อ้วนน้ำไหนเด้อ
โซยโซยพี่น้องโซยโอ้ยข่าวแรง ข่าวแรงกับลูกกับหลานยัวยัวอยู่นี่เด้อ โอ้ย
เบิ่งน้ำจิ้มพี่น้อง
จะบาดดิ
เหมือนบ่าวข้าวเลยอ่ะ
จะมันแสบ
แซ่บ อีเมียฝรั่งเทศให้กิน
มันบอกว่าบอลอยู่ในรถอ่ะ
มาเลย มาปะ
เดี๋ยวยิ่งจริงแย่ยิ่งจริงมด
แปลว่าอะไร
จริงมดพะนะ
จริงๆบอล
นี่ไง
มันจะบอลสีขาวดำของพี่มัว
โอ้ย
จากหันใส่ซีกล่อง โอ้ย หันไปอีกมันต้องเหลือเครื่องโตผมหันอีก
จะได้กินดีป่ะเนี่ย
ได้ไหมวะ
นี่มาน้องไปเล่น
ว่ามาจานเดียวบ่
มันไม่ไปดิ
ขอ
ไปไหม
ไอ้แม่
คุณโม่ไปนั่งกินทั้งผัว
ไปนู่นไหมไปด้านนอกไหม
มืด
อีมิ่งมันอยากกินตำหูกุ้งสด
มาแบบมิ่ง
กี่ไรมันหนีไปไหน
ไปด้านนอกไหม โอเคเย้ เย้ทุกอย่าง ในบ้านขาวดำอยู่ไหน
แซ่บบ่เฮ้ย
เนี่ย ทำยังไงแม่
ห่อเอง
โอ้ยแซ่บ
กล้องก็บ่เห็นหน้าเห็นหนวดอุ้ย ตั้งแบบประเทินนะ
เอ็มเลย
อ่ะ โอ้ย
เขาบอกว่ายับกล่องมาอีกยับไปหาพอจังหน่อยก็ได้ โตกว่ายังเครื่องหนึ่งอยู่
บ่เห็นอีอ้วนสิ
เอียงไปทั้งพุ่น
ว่าเห็นแต่
เอียงไปอีก
นี่ละกินจังซี่ละบ่ยังดอก บ่ฮู้อยู่ดอกว่ากิน
เออได้เห็น
มาโลดถ้าอยากกันนะ ตอนนี้กำลังโซ่ย
โอ้แซ่บอีหลี
อุ้ย จริง
ตำกุ้งสดกับปลาหมึก
เขาแรง
อีฝรั่งเฮ็ดให้เด้อนี่
เขาแรงเลยได้นี่
มาเขาบอก
กุ้งสด
พันเข้าไปเลย ให้คำใหญ่ๆโอ้โห
เผ็ดแห้ง
หอยแครง
โอ้ยวุ้นเส้น
แซ่บ ไก่ยำเลย
คำนี้สิให้ได้ใจคนสอบกินไปเลย เบิ้งนี่แก้วไปนี่ ใหญ่ไป เบิ่ง
หาบอกหอยแห้งใส่บอกหอยแห้งน้ำด้วย
คนมากินบ่เนี่ย
มาใส่ทุกอย่างเลยนะคำนี้พี่น้องเลย เอ้าใส่ทุกอย่างเลยนี่คำนี้ บ่เห็นดอกมันห่อเบิ้ง
นี่บ่กินน้ำบ่แม่
มันยากอยู่ ข้าน้อง
น้ำ บ่กินน้ำ
อืม
จับน้ำมัน
น้ำจิ้มเผ็ด
ให้เบิดน้ำมัน
แซ่บ
เบิดอยู่แล้ว
ยกตัวมันจิ้มพี่น้องเบิ่งได้ค่ะ ใกล้ๆ
น้ำจิ้ม
เอียงเบิ่งที่เห็นแต่ถ้วย
มา
เอียงปาก
เผ็ด
เฮ็ด เฮ็ดแบบนี้นะเห็น เผ็ดเผ็ดนี่
เผ็ดว่ะ แห้งนะ
สดแจ่วเลย
ยังก่อน ตัวนี้
ว้าย
ต้มตำกุ้งสดบ่ตำกุ้งสดนั่นนี่เนาะ
ตำกุ้งสด ตุยแจ่วพี่น้องเผ็ดไปได้แห้งแสบ
ตำกุ้งสดใส่กระบุญเส้นเบิ่ง
แบบมั้ง
กินกับครอบครัว
แม่นบ่
ครับ
ข้าบ่ บ่
แสบ
นะ
ป้าตุ๋ยแจ่วพี่น้อง แห้งเผ็ดแห้งแสบ
อืม
เขาแรงเขาแรง
ลูกสาวเมียฝรั่งมันเฮ็ดเด้อเนี่ยพี่น้องเนี่ยเมียฝรั่งมันเฮ็ดให้กิน มื้อนี้เบิด 2,000
มากินน้ำ
มันซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกซื้อหอยแครง
อ้วนก็อยากกินน้ำแม่ โอ้ยเผ็ดขนาด
ปลาหมึก มา
เส้นมั้ง น้ำเส้น น้ำครับ
แจ่วบ่ค่อยเผ็ดส้มตำเผ็ดกว่า
บ่
เบิ่งทำใหญ่
แต่ก็แซ่บได้ละกินกับกุ้งสดเผ็ดๆหายบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ
ว้า
เป็นไงเอ้ย
เผ็ด
หักบ่ ได้ใจบ่บัดนี้ ไปไป
เป็นแห้ง
ให้กุ้ง
หายแล้วพี่น้องหายแล้ว
ใจที่บ้าน
หมด
ใหญ่
หายเลย
มา
ทำยังไง
เห็นมันเบิ่งเกะกะ
กินทำกันหลายๆแสบหลายยังอ้วน
มือยุ่มหลดพี่น้องเลย อืม เฮ้ย ไปกุ้งบ้าง
บ่มีนี่ในน้ำแข็ง
เอาเห็น
อืม
เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดฝรั่งกินเผ็ด ฝรั่ง โอ้
ฝรั่งหน่อย
เผ็ดอีหลีพี่น้อง
เอากินน้ำบ่
กินมันสิอิ่ม กินน้ำมันสิอิ่มก่อนพี่น้อง เป็นโตเลยน้องพี่น้องเนาะ มันเผ็ดแห้งเดลี่เดี๋ยวมาหลับ
ทำไม ไม่แห้ง
จ้ะ ก็เลย
ในบ้านอะไร
ตายโลดตายโลดเอ็ม
ไปเลยเอง
เผ็ดแห้ง
ไป
ไปกินหน่อยก็เอาโรยไปโรยไปทั้งสองอย่างใช่ไหม
จอทะเบียนเรียบร้อย จอไปเลย
อืม
ป้าโถ เด็ดครับ
<coughs> เผ็ด
เผ็ดพี่น้องเผ็ด
นี่อีฝรั่งน้อยตัวนี้นะ
พริกสีเดียว
นี่
พริกใส่กับเรื่อง
น้องของที่เอมนี่มันกินพริกกินปลาร้า แม่ให้แม่ให้
นี่คือพริก
เอา มันจะกินหอยแครงพี่น้อง อันนี้นี่หอยแครงนี่ลูก
ว้าว
เอา
ขนมจีน มาแล้ว มันจะเอาเข้าปากตายพอดีมา
มันจะกินหอยแครงพี่น้อง มันจะตายพอดี <laughs> เผ็ดเผ็ด หายแล้วเด้อพี่น้องหายแล้ว
อ้วนนะ
ห้องหายใส่แตกแล้ว ห้องหายจะตุ้ยแก้วอีก
แก้วแสบป่ะแม่
ป้าแจ่วแจ่วมันแสบแห้ง ปากแดงเมื่อไหร่
ไม่หลายป่ะ อ้วนป่ะ หอยแครงแม่ เลือดสดๆเนี่ย
มันเรื่องกุ้งเอา เอามา สามตัว
กลับมาพอดีเลย
วัดไปจอดนาพุ่นวัด บอกมันไปจอดนาใช่ไหม
ฮัลโหล
เผ็ด
มาเดี๋ยวจะเอาเขา
ตัวใหญ่ ตอนเกรงใจด้วยพี่น้อง ป้าแจ่วไหม เบิ้งน้ำพริกนะ เบิ้ง
มันเบิ่งการ์ตูนอยู่ปอกๆเดี๋ยวโทรไปใหม่เด้อแป๊บนึงแป๊บนึงเขาล้างมือก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงล้างมือก่อน
โอ้ ย เผ็ด
เอาอย่าง อันนั้นของความเขาเอา อิ่มได้บันใส่มีแต่คำใหญ่ๆเนาะ พี่น้องเลย
อ้วนมากอ้วน
เผ็ดแห้ง
แซ่บแซ่บ เอาหอยแครงมา
คลิปนี้กัน ก็นี่ละ
นะ นั่งลง
ยังเต็มปากแก้วหน้าอยู่ ยังแสบอยู่ ทางนี้โอ้เอาจุคำใหญ่ๆจน
โอ้ยแม่เพชรจนหูอื้อ
เหลือคำก็ได้ นะ
แม่อ้วนนะ
ครับเนี่ยนะเด้อ
อะไรโม่ ที่จะเอาไปไหนอยู่ไหน บ้าเดี๋ยวมีกองเดี๋ยวเอาไปทำไม
เรามันจะเอารถไปเอาจักรยานไปดิ
เผ็ดพี่น้องเผ็ดเผ็ด เผ็ดแห้ง โอ้ยสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์อย่านั่ง channel เด้อเพชรแห้งโอ้พี่น้องเพชรหลาย
แบบ อะไรครับ
เพชรหลายเพชรหลาย
ตอนนี้ก็ยาก ฟันตอนเผ็ด อ้าวเฮ้ยพี่น้อง
เพชรจะตาโปไปเลย